หลังคาคลุมเหล็กคืออะไร ถ้าเป็นหลังคาสมัยก่อนเนี่ยเหล็กพวกนี้ไม่มีโอกาสได้โผล่ออกมาเห็นเขาเรียกว่าออกมาด้านนอกหลังคาหรอกนะครับเหล็กจะอยู่ซ่อนอยู่ข้างใน งานหลังคาปัจจุบันเนี่ยเป็นงานหลังคาที่เขาเรียกว่าเป็นสไตล์โมเดิร์นแล้วก็จะมีรูปแบบที่แตกต่างจากของเดิมค่อนข้างเยอะ ปัญหาของหลังคาแบบนี้ที่เจอบ่อยนะครับเมื่อใช้งานไปแล้วประมาณ สาม ปี สาม ปีผ่านไปเนี่ยสีพวกนี้จะเริ่มซีดแล้ว มันจะเริ่มจืด มันจะมีคราบต่างๆ เริ่มติดเริ่มอะไร เมื่อคุณไม่ได้ดูแลรักษามัน ไอ้พวกนี้เนี่ยมันจะค่อยๆกัดกร่อนไปเรื่อยๆ ใช้สีที่เป็นสีจริงเนาะหรือที่เรียกว่าสีดำด้านเนี่ยนะครับเป็นสีอย่างดีก็คือใช้ ที โอ เอ เอฟ แปดแปดแปด สีตัวนี้เนี่ยจะหมดปัญหาเรื่องของสีซีด สีล่อนนะครับด้านล่างของเสาแผงจริงๆแล้ว ถ้าเป็นไปได้อยากให้ลงเสาเข็ม ถ้าคุณไม่ลงเสาเข็มที่เสาแผงเลยนะครับหลังคาคุณก็จะทรุดตัว สวัสดีครับ ผมโบ๊ทสาโรจน์ สอแสงทองการช่างครับ วันนี้อยู่ที่หมู่บ้านอนาสิริศรีนครินทร์แพรกษาหลังนี้เลย สำหรับคุณลูกค้าที่ใช้บริการกับบริษัทสอแสงทองการช่าง เรามีรับประกันหลังการขายให้ หนึ่ง ปีเต็ม ท่านสามารถแอดไลน์ติดต่อเข้ามา เราจะมีแอดมินคอยดูแลให้ครับ และสำหรับลูกค้าท่านใดอยากแนะนำติชม สามารถติดต่อโดยตรงถึงผู้บริหาร โดยการกดปุ่มด้านล่างตรงนี้ได้เลยครับ เรามีพนักงานมากกว่า หนึ่งร้อย คนที่คอยดูแลลูกค้าทุกท่านครับ และตรงนี้คือศูนย์อบรมพนักงาน เราจะมีวิทยากรมาคอยให้การอบรมอย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้บริการของเราออกมาดีที่สุดครับ เรามีตัวอย่างการต่อเติมบ้านเป็นวิดีโอมากกว่า หนึ่งพัน วิดีโอ คุณลูกค้าสามารถเข้าไปดูตัวอย่างในการต่อเติมบ้านแบบที่ท่านสนใจได้เลยตอนนี้ครับ
หมู่บ้านอนาสิรินะครับ หมู่บ้านนี้เราเคยมาต่อเติมไปแล้ว ถ้าใครจำกันได้นะ เป็นทาวน์โฮมหลังมุม สอง ห้องเลยนะครับ จะเป็นงานหลังคาหน้าบ้าน แล้วก็จะเป็นงานห้องครัวหลังบ้านคุณผู้ชม ซึ่งงานหลังคาหน้าบ้านหลังนั้นเนี่ยมันเป็นพื้นที่ที่แบบเฉียงเฉียงหน่อย แล้วก็เป็นพื้นที่ค่อนข้างพิเศษด้วยนะครับ ช่างจึงจะต้องทำการวัดระยะแล้วก็ทำการเสริมเหล็กนะครับ เพื่อที่จะให้เข้ากับรูปหน้างานเนาะ ก็คือรูปหน้างานเนี่ยคล้ายๆกับสี่เหลี่ยมคางหมู จะไม่เหมือนกับหลังนี้ หลังนี้จะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ โครงการนี้คุณผู้ชมเป็นบ้านสไตล์ใหม่ ซึ่งเป็นบ้านที่แบบค่อนข้างโมเดิร์นแล้วก็ออกไปสไตล์แบบคล้ายๆอังกฤษหน่อยยุโรปหน่อย ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยโครงสร้างอะไรทุกอย่างเนี่ยคล้ายๆกับของเดิม แต่สิ่งที่แตกต่างออกไปนั่นก็คือการตกแต่งภายนอกคุณผู้ชม ไม่ว่าจะเป็นลักษณะของหน้าต่าง สังเกตหน้าต่างของเขานะเขาจะมีการตัดขอบนะครับ มีอ่ามีการตัดขอบกลาง มีตัดตัดขอบนอกเนาะ แล้วก็จะมีการทำโค้งนะ เห็นไหมกรอบโค้งหน้าต่าง รวมไปถึงราวกันตกที่เอามาประดับตกแต่ง ซึ่งคนไม่สามารถออกมาได้นะ แต่ว่ามันเป็นเหล็กที่เอามาประดับตกแต่งนะครับ จะอยู่ข้างบนตัวบ้านนั้นเลยเนาะ อันนี้เป็นทาวน์โฮมลักษณะผมมองว่าค่อนข้างสวยแล้วก็เรียบหรูดูดีค่อนข้างเยอะเลยนะครับ แต่อีกฝั่งนึงคุณผู้ชมเป็นทาวน์โฮมขนาดใหญ่นี่เลย
ทาวน์โฮมขนาดใหญ่คือบ้านติดกันนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยลักษณะการดีไซน์เนี่ยก็จะต่างจากหลังที่ผมได้ present ไปนะครับอ่าฝั่งนี้สังเกตเนาะหน้ากว้างปัจจุบันเดี๋ยวนี้เนี่ยบางที่นะครับเกินหกเมตรไปแล้วนะครับบางที่ก็คือไปถึงเจ็ดเมตรเลยอย่างหลังตรงนู้นคุณผู้ชมเห็นไหมนะครับประมาณนั้นเลยทีนี้ในงานต่อเติมของเราเนี่ยนะครับถ้าถ้าเป็นการทำหลังคาหน้าบ้านคุณผู้ชมงานหลังคาหน้าบ้านเนี่ยเราจะเป็นงานหลังคาประเภทที่แบบต่อออกมาจากตัวบ้านดังนั้นเนี่ยลักษณะที่เราใช้หรือรูปแบบที่เราใช้เนี่ยปัจจุบันก็คือเป็นแบบนี้เกือบหมดแล้วนะครับซึ่งผมต้องบอกว่าช่องเราเนี่ยเป็นช่องเจ้าแรกๆที่ทำการ present หลังคาแบบนี้แล้วก็หลายๆหลังนะครับก็ทำแบบนี้เกือบหมดแล้วแต่ด้วยข้อเสียของหลังคาแบบนี้ที่หลายคนยังไม่เคยรู้คุณผู้ชมต้องบอกว่าหลังคาประเภทนี้เนี่ยเป็นหลังคาที่เหล็กเนี่ยคุมหลังคาอ่างงไหมแต่หลังคาประเภทเก่าคือหลังคาคุมเหล็กนะครับหลังคาคุมเหล็กคืออะไรถ้าเป็นหลังคาสมัยก่อนเนี่ยเหล็กพวกนี้ไม่มีโอกาสได้โผล่ออกมาเห็นเขาเรียกว่าออกมาด้านนอกหลังคาหรอกนะครับเหล็กจะอยู่ซ่อนอยู่ข้างในนะครับแล้วหลังคาก็จะปกปกคลุมไปหมดเลยไม่ว่าจะเป็นด้านหน้านะครับชายหลังคาก็จะเลยออกมาจะไม่มีรางน้ำนะครับกรอบเหล็กซ่อนแผ่นอย่างเงี้ยก็จะไม่มีนะครับ ซึ่งต้องบอกว่างานหลังคาปัจจุบันเนี่ยเป็นงานหลังคาที่เขาเรียกว่าเป็นสไตล์โมเดิร์นแล้วก็จะมีรูปแบบที่แตกต่างจากของเดิมค่อนข้างเยอะแต่ข้อเสียของเขานั่นก็คือเมื่อเหล็กเนี่ยมันโชว์อยู่ภายนอกคุณผู้ชมนะครับจะทำให้เหล็กเนี่ยมีโอกาสที่เกิดสนิมได้ง่ายมากนะ ซึ่งอย่างที่เรียนได้ทราบนะครับว่าหลังคาแบบนี้เนี่ยเหล็กเนี่ยเมื่ออยู่ข้างนอกแล้วนะครับโอกาสที่จะเกิดปัญหาได้ค่อนข้างเยอะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสนิมเรื่องของสีซีดนะครับหรือจะเป็นเรื่องของน้ำรั่วนะต้องบอกว่าเหล็กกล่องพวกนี้เนี่ยมันจะมีรอยต่อรอยเชื่อมกันถ้ารอยต่อรอยเชื่อมเนี่ยนะครับเขาทำการเชื่อมไม่ดีนะครับมีตามดนะน้ำมันจะซึมเข้าไปด้านในเมื่อน้ำซึมเข้าไปด้านในเนี่ยด้านในของเหล็กกล่องนะครับมันจะเป็นอีกแบบหนึ่งซึ่งมันจะเป็นเหล็กที่ไม่ได้ทากันสนิมนะครับเมื่อน้ำอยู่ข้างในมากๆแล้วนะครับด้วยความชื้นความร้อนเวลาฝนตกเวลาแดดออกพวกนี้เนี่ยมันจะระเหยเป็นไออยู่ด้านในกล่องนะครับแล้วมันจะเป็นสนิมตั้งแต่ด้านในแล้วก็ลามออกมาด้านนอกซึ่งคุณจะไม่รู้เลยว่าสนิมมันอยู่ด้านในเพราะว่าเขาจะกินเหล็กเนื้อข้างในก่อนนะครับดังนั้นจะต้องดูให้ดีว่า อ่าเหล็กเนี่ยมันเริ่มเป็นสนิมหรือยังหรือจะต้องดูให้ดีวันที่รับมอบงานนะว่าช่างเนี่ยเชื่อมรอยต่อทั้งหมดเนี่ยอย่างตรงนี้คุณผู้ชมเนี่ยจะมีรอยต่อของเหล็กไม่ว่าตามมุมตามขอบอะไรพวกนี้จะมีรอยต่อหมดเลยต้องดูให้ดีว่ามันมีรอยตามดหรือเปล่าถ้ามันมีนิดนึงนะมันมีโอกาสที่น้ำจะระเหยเข้าไปข้างในได้เป็นไอน้ำแล้วค่อยๆกัดกร่อนจากด้านในออกมาด้านนอกนะครับ เหล็กที่เป็นสนิมจากด้านนอกเนี่ยผมว่ายังดีกว่านะเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าคุณได้เห็นกับตาเมื่อมันเป็นสนิมเนี่ยคุณก็ทำการให้ช่างมาทำการขัดสนิมออกแล้วก็ทำการทากันสนิมแล้วก็ทาสีจริงได้ในกรณีนะครับถ้าเป็นงานของเรานะครับ ต้องบอกว่าถ้าเป็นสนิมด้านนอกเนี่ยเราจะ เกิดน้อยมาก เพราะว่าเราเนี่ยใช้สีที่เป็นสีจริงเนาะหรือที่เรียกว่าสีดำด้านเนี่ยนะครับเป็นสีอย่างดีก็คือใช้ ที โอ เอ เอฟ แปดแปดแปด สีตัวนี้เนี่ยจะหมดปัญหาเรื่องของสีซีด สีร่อนนะครับเมื่อสีด้านนอกดี สีด้านในที่เป็นสีกันสนิมเนี่ยก็ไม่ต้องกังวลนะครับเพราะว่าเมื่อสีด้านนอกลอกออกไปเนี่ยก็จะไปเจอสีอีกชั้นหนึ่งที่จะเป็นสีกันสนิม ส่วนมากเราจะใช้เป็นสีแดงนะครับสีแดงสีส้มสีอะไรพวกนี้ แต่สีกันสนิมก็มีหลายสีปัจจุบันจะมีสีเทาด้วยสีอะไรด้วยนะครับอ่ะประมาณนี้เนาะทีนี้ อันนี้คือปัญหาอีกหนึ่งปัญหาที่ทุกคนเจอกันเนาะก็คือเหล็กเนี่ยมันจะเป็นสนิมนะครับส่วนถ้าเป็นหลังคารุ่นเก่า แทบไม่เจอปัญหาเลย แต่ด้วยรูปลักษณ์ด้วยดีไซน์ <laughs> มันจะไม่ได้สวยเหมือนอย่างนี้นะครับดังนั้นเนี่ยมันก็จะมีข้อได้เปรียบเสียเปรียบว่ากันไป ปัญหาของหลังคาแบบนี้ที่เจอบ่อยนะครับเมื่อใช้งานไปแล้วประมาณ สาม ปี สาม ปีผ่านไปเนี่ยสีพวกนี้จะเริ่มซีดแล้วมันจะเริ่มจืด มันจะมีคราบต่างๆ เริ่มติดเริ่มอะไร เมื่อคุณไม่ได้ดูแลรักษามันไอ้พวกนี้เนี่ยมันจะค่อยๆกัดกร่อนไปเรื่อยๆนะครับพอกัดกร่อนสีจริงออกเสร็จมันก็จะไปเจอกันสนิมกันสนิมบางทีนะบางที่นะผมเห็นนะสีจริงนี่ลอกออกหมดเลยเพราะว่าสีจริงบางทีเนี่ยเขาใช้ราคาที่ไม่แพงมาก สีจริงลอกเร็วมาก แล้วไปเจอกันสนิม และกันสนิมก็ยังใช้สีกันสนิมที่แบบเออไม่ค่อยได้มาตรฐานเท่าไหร่ ก็จะไปเจอเนื้อเหล็ก แล้วก็จะไปเจอเขาเรียกว่าอะไร พอไปเจอเนื้อเหล็กเสร็จก็จะไม่มีอะไรป้องกันละ ก็จะกินเนื้อเหล็กเป็นสนิมทั้งหมด อันนี้ที่เราเจอบ่อยนะครับ ต่อมานะครับปัญหาที่เจออีกอย่างนึงก็คือหลังคาประเภทนี้เนี่ยถ้าช่างเขาไม่ได้ใส่ flashing นะครับ flashing ก็คือฝั่งที่ติดกับตัวบ้านเนี่ยฝั่งนี้เลยนะครับ flashing คืออะไร flashing คือแผ่นเมทัลชีทที่ทำการพับนะครับพับเป็นลักษณะคล้ายๆตัว L นะครับพับฉากนี่แหละเพื่อที่จะให้ไปยึดกับตัวบ้านแล้วก็กรีดเข้าไปที่ผนัง เพื่อที่จะ เชื่อมระหว่างรอยต่อของหลังคากับตัวบ้านนะครับก็จะใช้ flashing flashing พวกนี้เนี่ยถ้ายึดไม่ดีมันก็หลุดนะครับช่างบางชุดเขาไม่ได้วัดขนาด flashing นะเขาใช้ flashing เดิมๆที่เขาเคยใช้บางหน้างานไปเจอตัวบ้านที่มีบัวอ่าตัวบ้านที่มีบัวคืออะไร อันนี้คือบัวอ่ะอย่างเนี้ยอันนี้คือบัวที่เป็นสี่เหลี่ยมนะครับตรงนี้เขาก็เรียกว่าเสาบัวนะอืม เสาบัว บางหมู่บ้านเขาประดับตกแต่งด้วยเสาบัวค่อนข้างเยอะ แล้วช่างเนี่ยก็เอา flashing เนี่ยไปยึดกับเสาบัว ไปกรีดเข้ากับเสาบัวเลย เสาบัวพวกนี้เนี่ยไม่ได้เป็นเสาเอ็นนะครับ เป็นซีเมนต์ที่มาประดับตกแต่ง ดังนั้นเนี่ย อันเนี้ยก็เป็นคนละชิ้นกับตัวบ้าน อ่า อันนี้คือตัวบ้านคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ดูอ่ะตากล้องมายืนตรงนี้ ตรงนี้คือเสาบัว เสาบัวเนี่ยเอาไปแปะกับตัวบ้านนะครับ อาจจะเป็นวัสดุด้วยอะไรก็แล้วแต่ยึดด้วยเหล็กผูกด้วยเหล็กเชื่อมด้วยปูนกาวหรืออะไรก็แล้วแต่แล้วแต่เทคนิคทำเอาไปแปะเสร็จเรียบร้อย ตรงนี้มันคนละส่วนกัน แล้วช่างเนี่ยก็ดันเอา flashing เนี่ยกรีดเข้าไปที่บัว นะครับ คุณรู้ไหมว่า น้ำรั่วนะครับ มันรั่วยังไงรู้ไหม flashing เนี่ยไม่ได้หลุดหรอก แต่บัวเนี่ยร้าวพอร้าวเสร็จน้ำซึมตามบัว แล้วมันก็ซึมลงมาด้านล่าง เพราะบัวคนละชิ้นกับตัวบ้าน ดังนั้นเวลากรีด flashing กรีดเข้าไปที่ตัวบ้าน สั่งพับพิเศษ ถ้าหน้างานไหนมีบัวหนาๆ สั่งพับอมบัว แล้วก็ให้มันชนกับตัวบ้านให้ได้ ห้ามเอาไปกรีดชนกับบัว อันนี้เจอกันบ่อยมากนะครับ เมื่อบัวร้าวบัวหลุดในไงน้ำก็รั่ว ไม่มีประโยชน์กรีดเข้ากับเนื้อตัวบ้านดีที่สุดนะครับอ่ะอันนี้ฝากเอาไว้ อีกปัญหาที่ผมเจอคือปัญหาตรงนี้ อันนี้คือเสาแผง เสาแผงส่วนมากแล้วคุณผู้ชม เป็นเสาที่เอาไว้โชว์อยู่หน้าบ้าน แล้วก็เอาไว้รับน้ำหนักนะครับ ด้านล่างของเสาแผงจริง ๆ แล้ว ถ้าเป็นไปได้อยากให้ลงเสาเข็ม ถ้าคุณไม่ลงเสาเข็มที่เสาแผงเลยนะครับ หลังคาคุณก็จะทรุดตัว เมื่อทรุดตัวแล้วนะครับ เจ้าเสาแผงพวกนี้แหละ จะดึงหลังคานะครับ ให้โครงหลังคาเนี่ยยุบลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ และสิ่งที่จะเป็นปัญหานั่นก็คือฝั่งนี้ flashing ที่ผมเคยกล่าวไว้เมื่อสักครู่เนี่ยมันก็จะเริ่มแยกเริ่มปริเพราะว่าถูกเสาแผงเนี่ยนะครับดึงดึงลงมา และเสาแผงที่ดึงลงมาก็เพราะว่าเขาไม่มีเสาเข็ม ฐานรากไม่แน่นนะครับ ตรงนี้ก็จะเกิดปัญหาได้ โอกาสน้ำรั่วก็จะมีอยู่นะครับ และปัญหาอีกอันหนึ่งที่เจอกันบ่อยนี่เลยก็คือรางน้ำนะครับรางน้ำสแตนเลส บางท่านนะคุณผู้ชมนะ ไปดูโฆษณาเยอะ ก็เห็นว่ามีรางน้ำไวนิลบ้าง มีรางน้ำพลาสติกบ้าง แล้วก็อยากเอามาใช้งานกับหน้างานแบบนี้ ผมต้องบอกก่อนว่าหน้างานแบบนี้เนี่ย เราสามารถใส่รางน้ำไวนิลได้ไหมอ่าถามคำถามนี้เนาะใส่ได้แต่ไม่ดีนะครับ เพราะไวนิลเนี่ยเขาไม่สามารถพับให้เหมือนสแตนเลสได้นะครับ เอาง่ายๆเลย คุณสังเกตตรงนี้ไหมรางน้ำเนี่ยทำไมเป็นสี่เหลี่ยมชนเลยแล้วข้างบนเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ ข้างบนของรางน้ำเนี่ยเขาพับเป็นปีกแบบนี้อ่าเป็นปีกแบบนี้ คุณสังเกตรางน้ำนะ มันจะเป็นปีกแบบนี้อ่าก็คือสมมติว่าอันนี้เป็นก้นรางน้ำปุ๊บเสร็จขึ้นมาแบบนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นปีกอ่าคล้ายๆกับตัว U อ่ะตัว U แล้วก็มีปีกออกข้างๆอ่ะนะฮะปีกข้างๆเนี่ยเขาจะพับเพื่อที่จะวางไว้บนหน้าเหล็ก และแปะไว้บนหน้าเหล็กนะครับ แปะไว้บนหน้าเหล็ก แล้วก็เก็บด้วยซิลิโคนนะครับติดก็คือซิลิโคนเนี่ยจะเก็บอยู่ใต้ระหว่างรางน้ำกับหน้าเหล็กที่แปะลงไปนะฮะผมอธิบายก็อาจจะไม่เห็นภาพ แต่ทีนี้ปัญหาที่เจอบ่อยนั่นก็คือหนึ่งเลยรางน้ำเนี่ยนะครับเมื่อไม่ได้ทำปีกแบบนี้แล้ว คุณแค่เอารางน้ำตัว U ขึ้นอย่างเงี้ยอ่ะตัว U เป็นอย่างนี้เนาะตัว U เป็นอย่างนี้เนาะเอารางน้ำเนี่ยไปชนไว้กับหน้าเหล็ก แล้วคุณไม่ได้แปะ แล้วเก็บด้วยซิลิโคนไอ้ตรงที่ชนเนี่ยมันมีโอกาสให้ตัวให้ไปให้มาฮะซิลิโคนปิ้นเมื่อไหร่ตรงนี้ก็รั่วนะครับแต่เมื่อไหร่ถ้าคุณทำเป็นปีกแปะแบบนี้อ่าเป็นปีกแปะบนเหล็กนะแปะไว้บนเหล็กอย่างเงี้ยเป็นตัว U อ่ะแล้วเป็นปีกเห็นภาพใช่ไหมอ่ะเป็นปีกแปะ โอกาสที่รางน้ำเนี่ยมันจะเขยื้อนตัวมีไหมมี แต่ไอ้ปีกเนี้ยมันถูกคุมไว้แล้วไม่ให้น้ำรั่ว คุณนึกภาพออกไหมเออก็คือมีปีกอะมันจบน้ำไม่รั่วอ่ะอธิบายแบบนี้แล้วกัน ต่อมาเรื่องรางน้ำอีกอันหนึ่งนั่นก็คือ โอเครางน้ำไวนิลไม่สามารถพับเป็นปีกได้ แล้วรางน้ำอะไรพับเป็นปีกได้บ้าง ก็มีสแตนเลส สังกะสี อลูมิเนียม เมทัลชีทเอออ่ะที่ผมรู้นะสี่อย่างนี้ และรู้เพราะอะไร รู้เพราะว่าเห็นจริงเขาใช้หน้างานกัน ผมยังตกใจเลยนะ สังกะสีแต่ก่อนเนี่ยที่ผมพยายามโปรโมทสแตนเลสเนาะว่าสังกะสีมันผุมันไม่ดี ปัจจุบันสังกะสีเนี่ยแทบไม่เห็นละ ทุกคนเปลี่ยนมาใช้สแตนเลสกันหมดแล้ว <laughs> นะครับก็ไม่ว่าจะเดินไปหลังไหนที่ต่อเติมบางหลังไม่ได้ทำกับผมนะ แต่ก็เลือกที่ใช้สแตนเลสก็ถือว่าประชาชนแล้วลูกบ้านผู้อยู่อาศัยทุกคนได้ของที่มีคุณภาพมากขึ้นนะครับตามที่เราได้ทำคอนเทนต์ไปก็ถือว่าดีนะเนาะก็อันนี้ก็ถือว่าเป็นประโยชน์แต่นะครับ พอสังกะสีไม่ใช้เสร็จก็เปลี่ยนเป็นอลูมิเนียม เพราะอลูมิเนียมถูกกว่าสเตนเลสนะครับอลูมิเนียมใช้ได้ไหมพับแปะได้ได้ไม่เป็นไร แต่อลูมิเนียมนะครับราคาจะถูกกว่าสเตนเลสแล้วคุณภาพมันอาจจะสู้สเตนเลสไม่ได้นะครับเพราะสเตนเลสเนี่ยอย่างผมใช้เป็นแล้วแต่หน้างานนะบางหน้างานลูกค้าไม่ได้ request เราใส่เป็น สองศูนย์หนึ่ง ให้ก็สเตนเลสเหมือนกัน แต่ถ้าบางหน้างานคุณลูกค้า request เป็น สามศูนย์สี่ เราก็ใส่เป็น สามศูนย์สี่ ให้อย่างตรงเนี้ยเป็น สามศูนย์สี่ นะครับราคาต่างกันนิดหน่อยไม่เยอะเลยนะครับเป็นสเตนเลสเหมือนกัน แต่แค่ว่าเงากับด้านและคุณภาพของสเตนเลสก็ต่างกันพอสมควรนะครับอ่ะดังนั้นเนี่ยอลูมิเนียมก็จะสู้สเตนเลสไม่ได้ แต่ผมไม่ขอคอมเมนต์อลูมิเนียมแล้วกัน เพราะว่าน้อยเจ้ามากที่ใช้นะครับ ไม่รู้ปัจจุบันเขายังใช้หรือเขาเลิกใช้ไปแล้วไม่รู้นะนะครับ และสุดท้ายที่ผมเจอก็คือรางน้ำเมทัลชีทอ่าเมื่อสักครู่เนี่ยจำได้ไหมที่ผมคุยเรื่อง flashing เนี่ย flashing เนี่ยเวลาเขาพับเนี่ยมันพับตามรูปได้ อย่าง flashing ตรงนี้พับเป็นตัว L ใช่ไหม เขาก็มาพับเป็นรูปรางน้ำเออเอาเมทัลชีทเนี่ยมาพับเป็นรูปรางน้ำเลยนะครับ ทีนี้เมทัลชีทข้อเสียของเมทัลชีทคืออะไร เมทัลแปลว่าเหล็ก ชีทแปลว่าแผ่น เหล็กแผ่นรีดให้เป็นรอนหลังคา แล้วทำไมไม่เป็นสนิม เพราะว่าเขามีการเคลือบอลูซิงค์แล้วก็เคลือบสีเข้าไป แต่เมื่อไหร่ที่คุณตัด อาจจะตัดด้วยลูกหมู ตัดลูกหมูเนี่ยเป็นสนิมง่ายมาก เพราะว่าอลูซิงค์ที่มันเคลือบอยู่เนี่ย เมื่อคุณเจียเข้าไปเนี่ยรอยตัดนะครับ มันจะหลุดหมดเลยอลูซิงค์จะหลุดหมดเลย เมื่อหลุดหมดเนี่ยมันมันจะเริ่มมันจะเริ่มเป็นสนิมตามรอยที่คุณตัดอะตามขอบขอบเนี่ยนะฮะ มันก็จะค่อยลามไปเรื่อยๆ แล้วสีจริงมันก็จะค่อยหลุดล่อนไปเรื่อย สนิมมันจะกินไปเรื่อยๆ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 แล้วมันก็จะกินจนหมด รางน้ำเมทัลชีทเคยไปรื้อมาแล้ว <laughs> นะครับ เป็นสนิมหมดเลยผุด้วย ไม่แนะนำยังไงก็ไม่แนะนำเพราะว่ามันต้องทำการตัดต้องการทำนู่นทำนี่ แต่ flashing เนี่ยเขาตัดจากโรงงานคุณผู้ชม อ่า แล้วตัวที่มันขอบที่มันเป็นรอยตัดเนี่ยเขาก็ยัดเข้าไปในตัวบ้านแล้วเก็บด้วยซิลิโคน แต่อันเนี้ยมันเผยออยู่ด้านนอก อันนี้ก็ตัดจากโรงงานเหมือนกันแต่เผยออยู่ด้านนอกนะครับ ดังนั้นโอกาสที่เป็นสนิมมีได้มากกว่า แนะนำเหมือนเดิมสแตนเลสนะครับ อ่ะโอเค ทีนี้ปัญหาทั้งหมดที่ผมได้กล่าวไป ก็จะเป็นปัญหาของงานหลังคาสไตล์โมเดิร์นแบบนี้แหละ แต่ส่วนรูปแบบของการทำหลังคาแบบนี้ผมอธิบายไปแล้วหลายคลิป จันทันสามคูณนิ้วครึ่งแปรนิ้วคูณนิ้วระยะห่างเท่าไหร่ของจันทันระยะห่างเท่าไหร่ของแปร ใส่ไฟระยะห่างกันกี่ดวง เลือกสีอะไรได้บ้างเดินไฟยังไงมีท่อเดินไฟอยู่ ไปดูคลิปก่อนๆได้ พูดไปแล้วหลายคลิป แต่คลิปนี้อยากมาอธิบายเรื่องของข้อเสียกันบ้าง เพราะว่าหลาย ๆ ท่านเปลี่ยนมาเป็นหลังคาที่ผมนำเสนอเนี่ย แบบผมนำเสนอไป ห้า ปีแล้วมั้งแบบเนี้ยทุกวันนี้ก็ยังใช้กันอยู่นะครับก็ยังผมในมุมมองผมนะก็ยังอยากจะเปลี่ยนเป็นรูปแบบอื่นๆนะแต่ตอนนี้ก็ยังไม่มีวัสดุหรือมีดีไซน์ที่มาทดแทนเนาะก็ใช้อย่างนี้ไปก่อนแต่คุณต้องรู้ถึงข้อดีและข้อเสียของเขาด้วยนะครับอีกงานของหลังนี้จะเป็นงาน ห้องครัวหลังบ้านคุณผู้ชม จะเป็นห้องครัวที่เราลงเสาเข็มไมโครไพล์นะครับเสาเข็มไมโครไพล์ที่ลงเนี่ยจะเป็นเสาเข็มที่แบบ รับน้ำหนักกับงานต่อเติมได้ดีส่วนมากแล้วจะใช้เป็น ไอ สิบแปด นะครับแต่ปัจจุบันก็ยังมีเสาเข็มที่เป็น ไอ สิบห้า นะครับหรือเป็น square สี่เหลี่ยม สิบห้า มาค่อนข้างเยอะซึ่งมาทำตลาดให้ราคาต่ำกว่า ไอ สิบแปด ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับผู้ออกแบบขึ้นอยู่กับวิศวกรแล้วกันอันนี้ไม่ปรามาสกันนะครับแต่ถ้าจะให้ดีใช้มาแล้วหลายปีทำมาแล้วเป็นพันหลัง ไอ สิบแปด จบกว่านะครับขออนุญาตท่านเจ้าของบ้านใส่รองเท้าเข้ามาหน่อยนะ นะครับตรงนี้เป็นห้องครัว ทาวน์โฮมนะครับแล้วก็ทำเคาน์เตอร์ครัวปูนนี่เลยปูกระเบื้องเต็มผนังเลยนะครับมีตู้แขวนมีอะไรให้ตรงนี้เป็นโซนเครื่องซักผ้ามีท่อน้ำดีท่อน้ำทิ้งมีปลั๊กไฟวางตู้เย็นหลังบ้านได้อีกนะครับโอเคเนาะแล้วก็ต้องบอกว่าหน้างานนี้ทำเป็นประตูแบบนี้เลยนี่ ประตู ยู พี วี ซี เราก็สามารถทำได้นะครับอันนี้ติดโฟมไว้กันคนมันเป็นกระจกเนาะอ่า ก็กันคนไปชนไปไปโดนมันแทงน้ำปั๊มน้ำวางไว้ด้านข้างนะครับคลิปหน้าผมจะมารีวิวห้องครัวหลังบ้านให้ฟังจะอธิบายถึงการนำเสาเข็มนำเครื่องตอกเสาเข็มไมโครไพล์เข้ามาตอกที่หลังบ้านว่าในการใช้เสาเข็มไมโครไพล์ที่มาตอกเนี่ยเราจะผ่านกลางตัวบ้านจะมีปัญหาอะไรบ้างจะถ้าเป็นบ้านหลังมุมเข้าด้านข้างได้ปัญหาอาจจะน้อยหน่อยนะครับทั้งนี้ทั้งนั้น คุณจะได้ประโยชน์นะครับตั้งแต่การเลือกซื้อบ้านเลยบางท่านเนี่ยซื้อกำลังไม่ค่อยเยอะเนาะก็ซื้อทาวน์โฮมหลังกลางแต่ก็อยากต่อเติมถ้าต่อเติมไปแล้วคุณไม่ได้ลงเสาเข็มเหมือนที่ผมแนะนำคุณอาจจะต้องทุบทำใหม่เสียเงินไม่รู้จบนะครับเหตุผลที่ใช้เสาเข็มแบบนี้เป็นยังไงอย่าลืมติดตามคลิปต่อไปสำหรับหมู่บ้านอนาสิริศรีนครินทร์แพรกษาใช่ไหมครับ <laughs> โอเคที่ถามชื่อหมู่บ้านเพราะว่าบางทีก็จำนามสกุลหมู่บ้านไม่ได้เช่นอนาสิริเนี่ยมีหลายที่มากเลยอนาสิริปทุมอนาสิริลำลูกกาอนาสิริรังสิตอนาสิริศาลายาอนาสิริศรีนครินทร์ก็จะมีศรีนครินทร์เยอะแยะมากมายอะไรประมาณนี้นะครับใครที่ เป็น เอฟ ซี เราติดตามกันอย่างต่อเนื่องก็อยากอุดหนุนเราก็แอดไลน์ด้านล่างตรงนี้ได้เลยคุณผู้ชมหรือโทรที่เบอร์ ศูนย์ แปด แปด หนึ่ง ศูนย์ สี่ สี่ แปด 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 พบกันใหม่ในตอนต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ